มึงจะเป็นผู้ว่าเนี่ย มึงเชี่ยวชาญเรื่องที่ทำอ่ะ นี่คำถามที่สำคัญมากนะ เพราะอะไรเพราะว่ากทมเนี่ยครับมีข้าราชการลูกจ้างกี่คนแปดหมื่นคน ใช่ไหม เพราะพนักงานกวาดก็เป็นหมื่นกว่าคนแล้ว เอาแค่เรื่องกวาดถนนน่ะเรารู้ดีกว่าพนักงานกวาดถนนไหม เรื่องระบายน้ำเนี่ยเรารู้ดีกว่าเจ้าที่ที่ทำสำนักงานระบายน้ำไหม เรามาเราจะมากำหนด strategy จะมานำเขาจะมาเขียน policy เขาอ่ะมึงรู้ดีเท่าเขายังไม่ต้องรู้ดีกว่านะเอาแค่รู้ดีเท่าก็ยากแล้วถูกไหมมันขั้นแรกเลยผมว่าต้องหาความรู้ก่อนเลยอ่ะ ผมจำได้เลยผมสามปีก่อนนะผมว่าอยากทำเมืองนะผมซื้อหนังสือเรื่องเมืองเกือบทุกเล่มบน Amazon อ่ะ Amazon ที่ผมกวาดหมดนั่งอ่านทุกเรื่องเลยอ่านเรื่อง bus เรื่อง bikeway walkable city economic of housing global street design ทำ suburb ยังไงปลูกต้นไม้ในเมืองยังไงโคเปนเฮเกนเป็นยังไงนโยบายสาธารณะ Great City Transport Smart City Smart Inner City Zoning Rule อ่านให้หมดเลย เพราะว่าผมว่านี่คือหัวใจนะเพราะว่าคุณจะเป็นผู้นำเนี่ย คุณ delegate ความรับผิดชอบไม่ได้ ถึงเวลาต้องเคาะเนี่ยคุณต้องมีกลืนน่ะ นั้นไม่มีทางที่ว่าคุณจะมีโอ้ที่ปรึกษาเอ้ยไม่อะไรเดี๋ยวกูจ้างที่ปรึกษา สุดท้ายที่ปรึกษาก็ไม่มารับผิดชอบกับเรานะ พอเราเคาะเนี่ยสุดท้ายก็มามันว่าขั้นแรกหาความรู้ก่อนมันเหมือนขั้นแรกเฮ้ยมึงรู้เรื่องที่จะทำดีอย่าง